ทีนี้เราก็รีด แขนมันอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไงเห็นตะเข็บอย่างเงี้ย
ละครสั้น FC เรื่อง
รีดแขน
ไปบ้านคุณตาคุณยายครั้งแรก
น้อย เยอะไปเข้าเสาฉีดไงลองฉีด
ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงของช่อง lovely โอลีฟ
ฉีดให้เข้าเสา ให้มันเป็นละออง
ไปกันเลยค่ะ Let's go นี่คุณไปปลุกลูกหน่อยสิ ผมอะจะไปเตรียมของมา
รีดแขนก่อน ระวังโดนมือ
โอเค
รีด เปิดอะไรของเธอเนี่ย เปิดให้มันยาวๆไปเลย
เอา
เปลี่ยนกางเกงกางเกงอยู่
โอ๊ยไม่ใช่มาเปลี่ยนเสื้อ เธอต้องกลับไปเป็นเสื้อตัวนี้ละกัน
เปลี่ยนแล้วก็พอ
เข้าฟาง
รีดแขน
กับ
ไม่ได้แบบเนี้ย
เมย่าตื่นได้แล้วเอ้ยบอลกับเมย่าตื่นได้แล้วจะไปไหมเนี่ย
เราต้องกดลง มันแขนขึ้นแบบนั้นไม่ได้ พ่อถึงบอกให้รีดมุมก่อน
ไปค่ะขออีก5 นาทีไม่ได้ 1:30แล้ว
ตรงไหนไม่รีด แล้วก็จับ รีดวางไว้เลย จับปุ๊บก็จะรีดได้แล้วเดี๋ยวค่อยฉีด
ก็ให้พี่ไปอาบก่อนสิคะ
ยังไง
ให้น้องไปอาบ
แค่นี้พอ
ก่อนสิแม่
ฉีดให้มันโดนทุกส่วน
ไม่ต้องเลยเป็นพี่ต้อง
ถ้าเอาให้มันเป็นแนว
งั้นยิ่งฉุบกัน
เวลารีดจับตรงนี้มุม
โอเคค่ะโอเคครับยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ไล่มุม ข้างบน
พี่ออกกรรไกร
โอเค แล้วก็ขอบนี้
เธอออกกระดาษ
แล้วเราค่อยรีดตรงกลาง
เธอไปอาบก่อนเลย
ท้าย
แค่เรื่องนี้ ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องแรง
ก็ได้
อันนี้เราต้องยกครับ
เมย่าไปอาบน้ำไป
ได้แล้ว
จะได้ไปก่อน
โอเค
แม่อะไรของแม่ก็ไม่รู้
ทีนี้ทำไงต่อเปิดออก
อ่ะ เธอก็ได้ไปเหมือนกันนี่
อันนี้เราต้องทำระวังระวังฉีด
อาบน้ำดีกว่า บอลก็ไปเตรียมของสิ
พ่อไม่ต่อแล้วนะทำเป็นแล้วเนี่ย
ครับแม่ โอเคฉันจะออกไป
นั่นแหละพอเดี๋ยวจะทำให้มันมาตาม
31 ตุลาปะ
ดูพ่อทำเลย
เตรียมของใส่กระเป๋าก่อน ใส่เสร็จแล้ว
แล้วก็ค่อยไล่ไป
ทำไงเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องนอนรีดแนวตั้งก็ได้ มันรีดได้ทุกแนว
งั้นเอาไปใส่บนรถก่อนละกัน
นั่นแหละดูด้วยว่ามันเรียบหรือยัง ทำช้าๆกดด้วย
นี่ครับแม่ เอาไปใส่ในรถเลยจ้ะ
กลับไปตอนรีบไปตั้งก่อน พอดีรีดตรงนี้
เสร็จแล้วไปดูเมย่าซิว่าทำอะไร
ตรงไหนยังไม่เรียบ ข้างบน พอ ตรงไหนยังไม่ทำอีกเราก็เลื่อนไป
เมย่ารีบๆอาบน้ำเร็วๆ
เอาให้มุมมันพอดี
แป๊บหนึ่งสิบอล
บอกแล้วนะ
เอ้ยสาวไปแล้ว
ที่บอกแล้วแหละ โอ้ด้วย ยังไม่โดน
แต่ฉันจะไม่เปลี่ยนเสื้อแล้ว
ไม่เป็นไรอันนั้นอยู่ข้างใน
ฉันจะ เธอเตรียมของฉันแล้วใช่ไหมใช่
ยับจมูก
ไปคือไปอยู่ตรงนี้กัน
เนี่ยพับแบบนี้ทำไงเอาน้ำมาฉีด อะไรแล้วเราก็ทำอย่างเงี้ย
ขี้เกียจ
ถ้ามันทำอย่างนี้เราฉีดน้ำใช่ไหม
ทำอะไร
เรากดอย่างนี้
อ๋อคือเล่นเกมเหรอ
กด แล้วก็เลื่อนด้วยไม่ย้ำเนี่ยกดแค่เลื่อนแต่เรากดแรงๆ
ฉันไม่ชอบเธอเลยนะอีผักบุ้ง ไม่ละผักกาด เธอแกล้งฉันทำไม
อาบน้ำเสร็จแล้ว
ไม่มีอะไรหรอกกะหล่ำปี อย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ
แต่งตัว
จะพาไปดูยายตำลึงนะคะ
รีดได้พอไหม
ยายตำลึงนะหูตาเลยโอ้ยโอ้ย
เสร็จแล้วจะไปเลยนะ หนูย่าอาบน้ำนานมาก ตี 2:30แล้วนะเนี่ย
เรารีดข้างในไปแล้วเนี่ยเราก็เหลือ
ผมอาบแค่แป๊บเดียวเลยครับ
อันนี้ไม่ต้องรีด
หนึ่งขันเฮ้ยสกปรกชะมัดเลย
มันถึงกันอยู่แล้วสองฝั่งเข้าใจป่ะอันนี้ก็คือของ
ขาวหน่อเนาะ
อันนี้คือของเข้า
ห้ามอาบแค่แป๊บเดียวนะไปบ้านคุณตาคุณยายแล้วพ่อกับแม่นะ
พอเรา อ่ะ เราถึงจับยัง
จะ
แล้วก็ฉีด
ไปทำงานที่
อันนี้มีกระดุมนะต้องระวัง
ญี่ปุ่นนะ
กระดุมเราก็ทำเดี๋ยวทำให้ดู
ครับทำไมพ่อกับแม่ได้ไปทำงานดีทำไมผมได้ไป
เดี๋ยวเราเก็บขอบก่อนใช่ไหม พี่เอส
ที่นั่นล่ะ ก็
อันนี้เก็บขอบก่อนใช่ไหม
ปิด เทอมเราก็มาย้ายอยู่ที่เนี่ย
เก็บขอบหนูรู้อยู่แล้วเนาะ นี่กระดุม
เราก็ต้องไปบ้านได้แล้ว
เราก็รีดแนวนี้อย่างเดียว แทงเข้ากระดุม กดแรงๆหน่อย
ค่ะแม่ค่ะ
เอ๊ะ
ไปดีกว่า ว้าวเว้ย ตี 3แล้ว ลาลา
หาอะไรกับเขา
ลาลาลา ต้องไปทางนี้อุ๊ย รถตก ขออภัยก่อนนะคะ5 ชั่วโมงผ่านไปก็7 โมงละ ลูกกับแม่ก็หลับกันเฮ้ย ทั้งลูกทั้งแม่
ไม่ติดใจทำไม่พวก ร้านมันเปิดมาได้หรอก นี่มันสั่งกันใหม่มาอยู่ ประมาณ4 นิ้ว
เออ
รีดแค่คอเลยรีดนะ นั่นแหละ
ใกล้จะถึงแล้ว
นั่นแหละพอแล้ว แรงๆพอแล้ว น้ำไม่หมดไม่เป็นไรถ้ามันเยอะเลย
ไก่ด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ผมโย่เหรอ ก็จะทำอะไรมันเสร็จจะนอนทีเดียวตื่นพรุ่งนี้เช้าเลยไม่ตื่นแล้ว
มาแล้วมาแล้วทางนี้
ก็ไม่ตื่นแล้ว
ถ้าจะจอดรถตรงนี้นะแม่ด้วย
นิดให้มันเยอะมันก็จะเยอะทุกเรื่องเลยนะ
บ๊ายบาย ไปแล้วพ่อไปแล้ว
มีใจจะคิด
เอ้ย ไปแล้วไปแล้ว เขาจะพูดภาษาอีสานกันนะคะ เพราะว่า
ตัวสูงฝ่ายเลย ตัวสูงหรือหนูตัวเตี้ยวะ
ไม่เห็นเตี้ย
ชก ดึงแม่ดึงขาหนูจะได้ตัวสูงๆขายาวๆ
เหมือนเป็ดอะนะ
อุ้ยแรงมากอุ้ยเจ็บกระดองใจ
โอ้โห ด่าได้แรงมากเลย
คือฉันเธอว่าฉันอายุเท่าไหร่ทีนี้ฉันห่างกับเธอตั้ง14 ปีนะ
ก็ยังบอกว่าจะได้ตัวสูง บะตัวสูงสูงขายาวๆ
เหมือนเป็ด เองก็ยังเป็ด
นี่ มาถึงแล้ว
ยุคเธอมีอะไรยุคฉันก็มีนะ
เราต้องมาทำกับข้าวกิน
โทรศัพท์ไปไหนคะ
เด็กๆจะกินข้าวกันเหรอเดี๋ยว คุณตาไปดู
เพลงเดิม
ถือมีดดีๆค่ะประยง
ทีวีก่อนนะ
ประยงต่อไปนี้เรามาพูดเพราะๆกันเถอะ
แต่เธอไม่รอ ชอบแต่เธอไม่รู้
โอ๊ย
เรามีอะไรเราต้องทาด้วยข้างขาแม้เราจะโกรธกันแทบตายก็ตาม
เข้าบ้านยาก
โอเคไหมคะ
แนะนำย่าให้พูดเพอกับหนูได้นะ
ยูนี้แบบพูดไม่เพราะกับย่าย่าเลยไม่พูดไม่เพราะกับหนู
แป๊บนึงนะคะทุกคน จะมาพูดภาษาอีสานนะ นี่มื้อนี้สิ
เข้าใจไหมคะห้ามตะโกนใส่หน้าย่า
มา เฮ็ด
ย่าไม่ชอบ ถึงย่าจะพูดไม่เพราะแต่หนูตาม
กับข้าว หลายๆ
ไม่ตะโกนอย่างเงียบได้ไหม
แต่หนูเป็นเด็ก หนูห้ามหน้าบูด
ได้ได้ได้แต่อย่านะ
อันนี้ไหม
ตากับ
เออตั้งใจรีด
ตาสิไปไสเหรอยาย สิไป
หนูไม่เป็น
ไถนาลูกหลาน
ไปไหนคะ
เข้าใจแล้
นั่นแหละบอ
ว
โอ้ย วันนี้ขออยู่สงบไม่ได้เหรอคะทำไมทำให้เป็นอารมณ์
เดี๋ยวสิไป เอา
มันเป็นไรอ่ะ
นาแต่บ่มีรถ
ไม่มีค่ะถ้ามีก็ส่งให้แล้วสิ
แม่น เดี๋ยว ขับรถไปก่อนนะรถนี่แหละ
หนูโฟกัสกับตรงเนี้ยไม่ต้องไปคุยกับคนเลยเวลารีดอะไรเรายังไม่เซียนถ้าเราเซียนแล้วอ่ะ
รถของตา อยากจะไปเที่ยวด้วยกันไหม
เราจะทำอะไรก็ได้ นี่เรายังไม่เซียน
อยากสิไปเที่ยวด้วยกันบ่
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ชู้
ไป
เป็นชู้เธอแต่เอ้ย
ไปหมดเลยบ่ต้องให้มีคนเฝ้าบ้าน
ชู้แต่เธอไม่หรอกชอบแต่เธอไม่รู้
ดูแต่เธอไม่รอด
ด้วย ยายเฝ้าเรือนเด้
แล้วมือไปจับหัวทำไมไม่จับตา
โอเค
เห็นไหมยับแล้ว
อะรีบๆทำกับข้าวสิได้ไปกันเร็วๆ
จับทำไมอ่ะบังตานะ
เด็กๆเดี๋ยว
กดแรงๆแต่ว่าอย่าแรงจนข้าม
พ่อตานะ จะพาไป
สะบัด
ดูหนังสนุกสนุกรู้จักไหม ลงมาก่อนนะ เดี๋ยวตาจะรอยายก่อนนะ ค่ะ กับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยว
20.5K
เอาไปตั้งไว้ตรง แค่ตรงผีนะ โอเค กินแล้วอร่อยมาก กินไวแท้ นี่มื้อนี้จะพาไป ซื้อ ไปแล้ว กินเสร็จแล้วก็ไป ขึ้นรถตามตามา
เราต้องดูเองไงนี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ทำไง
บอนขึ้นมาติ
ทำไงรีดไหนต้องรีดยังไง
เนี่ย ว่าแม่นพ่อกับแม่เดี๋ยวก็สิมารับแล้ว ให้มาพัก ปีหนึ่งเดี๋ยวหาโรงเรียนให้ เด้อ นี่ที่แถวแถวนี้ก็มีโรงเรียน ให้หลานทั้งสองคนอยู่เด้อ
นี่เราตาดูเก่งนะลูก
ค่ะ อุ๊ยเมย่าระวังระวังระวัง รถตกแล้วก็ ใกล้ๆอยู่ เดี๋ยวขับอีกสักพัก กว่าจะถึงคุณ จะต้องไปทางนี้ เดี๋ยวจะมาทำต่อให้ EP 2นะคะ ไอ สมัครงานอะ พี่ขับรถตามมาขับรถเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะ ขับรถตามมานะคะขับรถ ก็สิมาจากตรงพี่แล้วก็ไปทางพี่แล้วก็เร็วเร็วเร็ว พอเสร็จแล้ว โรงเรียน ต้าสิพาหนูมาเดี๋ยว พี่เลยเพื่อนเยอะแยะไปหมด ภาษาญี่ปุ่น
702
แล้วพ่อกับแม่หนูก็จะพาหนูไปเรียน ญี่ปุ่นเดต้า ต้าหูอยู่ ขับมาถึงตรงนี้ละ เอ้ย รถเกือบไหลนี่ รออยู่ตรงรถนะ เดี๋ยวตาจะไป อ้าวตาจะไประวังเหยียบขี้ไก่เด้อมาตรงเนี้ย เร็วๆเมย่า เมียดูต้องผีนี่ เร็วๆเมีย เดี๋ยวเหยียบขี้ไก่ขึ้นมาเลย ก็วิ่งเล่นกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวตาจะเก็บ เอ้าทำไมมีไก่ตายอีกแล้วเนี่ยแต่ละวันเนี่ยต้องเจอแต่ไก่ตาย หรือว่าจะมีกระสือที่นี่นะ วิ่งเล่นกันไปก่อนเลยเราจะเอาหญ้าไปบริจาคหน่อย4 โมงแล้ว
ของหนูค่อยซักเพราะหนูไม่รีบ
เอ้ย 5 โมงแล้วเย็นแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเร็วๆ
หนูทำแล้วมันไม่เงียบสักทีอ่ะ
เดี๋ยวแมวโพงจะมาจับไปกินไส้นะ
พูดเยอะ ร้อน ตรงนี้เหรอ เออพ่อย้ำให้โทรศัพท์
พี่กระสือจะกลับจับไปกินไส้นะ
เนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้ว นี่เราจับแค่นี้
ค่ะเร็วๆเมย่ายิ่งช้าอยู่
ไม่ใช่แต่เราจะรีดตรงนี้ใช่ไหมเราดูว่าเราจะรีดตรงไหน
โอ๊ยตาแก่ตาก็ยังแข็งแรงอยู่นะ
เราก็เห็นว่ามันเพราะว่ามันยับ
วิ่งก็เร็วเร็ว
ชุ่มฉ่ำเลยใช่ไหม
เร็วเร็วเอาเมย่านำบอลแล้วเร็วเร็วบอล
ถ้ามันยับมากแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันยับมากแล้ว
ไปเดี๋ยวตาจะรีบกลับบ้านนะ เพราะว่า จะกระสือมากินตับพวกเอง
ตอนเรารีดเราทำแบบ
โอเคครับโอเคค่ะเร็ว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 ค่ะตาหนูกลัว
เราทำแรง แล้วก็ทำเบาๆ
จะแรง
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ
เดี๋ยวก็โดนรถชนตายหรอกนะ มาบอกให้ตาเร็วๆได้ไง
บางคนเขาทำรูปหัวใจได้เลยไอ้รอย
โอ๊ย เนี่ยเห็นไหมรถตาเนี่ย ซื้อมานานแล้วตั้งแต่สมัยแม่
มาทำหน้า
เอง
เดี๋ยวมันเป็นรอยเรารีดเหมือนเพราะว่าเธอไม่ยอมจับก่อนเธอจะรีดอ่ะ
โอ๊ย
ไม่เธอจับ
รถตาก็จะพัง
เธอจะรีดอย่างเดียว เอาง่ายๆเธอไม่ต้องรีบรีด
เดี๋ยวตาซ่อมก่อนนะรถอ่ะ ค่ะครับ
เรา
เอา
ฉันไม่ดูแล้วไป
ซ่อมไม่ทันแล้วเร็วเร็วเร็วออกมาออกมาสิ
แค่นี้แหละ บอกให้ฟังว่าทำไม ไม่อยู่แล้ว
แล้วจะทำจังไดล่ะเนี่ย
รอยเก่ารีด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตาจะไปซื้อรถก่อนนะรออยู่ตรงนี้ก่อน
เสื้อมันเนี่ยแต่มัน
ก็จะซื้อมาได้เหนื่อยมาก เร็วๆ และผมตา เดี๋ยวตาเปิดเพลงให้พวกเองฟังใจขึ้นยิน น่ารักโอ้โอ้โหขาตาก็ยาวเหลือเกินทะลุออกมาเลยอ่ะ น่าครับ
รถคันนั้นรับกระแสไม่ไหวไปดูเลย
กระแสอะไร
ไปเช่ามาแล้ว เช่าที
จะผมตาย
กระแสคนแย่งจอดรถ
ผมรู้เลย
กูทำให้ฝากไว้ให้
พอละเปิดแค่นี้พอปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
จอด
เอาเดี๋ยวรถก็ไฟไหม้อีกเหรอตา
มันมาจากไหนเยอะแยะว่าตอนแรกก็ไม่มี
เดี๋ยวตาจะไปซ่อมพรุ่งนี้อยู่
รถมันมาจากบ้านใคร
คนที่น่าจอดก็บ้านองฟอง
ไม่ตอนแรกมันไม่ได้มีรถเยอะไม่ใช่เหรอในซอยเนี่ย
เขามาอยู่ใหม่เต็มเลย
หรอ
ไอ้องฟองก็มาใหม่แล้วนะองฟองบ้านองฟองหลังเดียวก็3 คันละ
ถึงละจอดรถก่อน
กล้า
มอไซค์เขา4-5
บ้าน
คันอยู่นะหน้าบ้านนี่
บ้านลำพองนี่หลังที่สามไหม
เออหลังที่รถเยอะๆพอทุกที
เดี๋ยวเอาก่อน
วันนั้นหนูจะเรียกโบ๊ทไง
น้ำต้มน้ำอะไรนี่ไงน้องพี่มันขับโม
มี ไม่ที่เขา
เดี๋ยว
มีคนเหมือนทอมผู้หญิงอ้วนๆอยู่
เออบ้านหลังนั้น
เออหนูรอโบ๊ทใช่ไหมเขาก็เลยถามว่ามีคนไปส่งหรือยังเขามีเขาจะเรียกให้
ไปเอาตังค์ เหมือนเขาติดยา ก็เหมือนคล้ายๆพ่อ ก็เอาลำโพงมาขายลุงมาถามกูเราชอบนาฬิกาไหม
แต่พวกหนูอ่ะ นอนกันได้แล้วนะ
อยากได้นาฬิกาไหมกูมาขาย300ลำโพงที่แบบเสียบอะไรไม่ได้อยู่ในรถลุงลุงก็ซื้อไปเลยนะ
เร็วๆ
อืมลุงเป็นคนซื้อไว้เหรอ
เออลำโพงสีส้มอ่ะ
อืม
ไอ้นี่เขาก็ติดนิสัย
พวกเองก็ไปนอนกันได้แล้วไป อาบน้ำนอนซะ ครับค่ะ เดี๋ยวตากับยายนะจะไปปูที่นอน ตากับยายว่าจะนอนตรง
เรื่องแล้ว ลุงคุยแล้ว
ไหนดีนะ
อะไร
ไม่มีที่ให้นอนด้วยสิ
เขาจะคุยเองแล้วล่ะ
ไม่อยากคุยกับลุง
ไม่กูจะคุยเองแต่หมายถึงว่า
งั้นเดี๋ยวตาจะไปสร้างศาลามานะ
มึงก็ต้องเป็นเสียงหนึ่งที่แบบว่ายืนยันว่าไม่อยากอยู่กับแก คล้ายๆแบบ
แม่แกบอกลุงไปเรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอ
เออ
มึงฟังในโทรศัพท์เหรอ
เออ
เขาคุย
บอกว่า
เดี๋ยว
เจ้าของห้องเขาไม่อยากให้แกเขาไม่อนุญาตให้แกขึ้นห้องแล้วนะแล้วแกรู้หรือเปล่า
ตาจะ ทำห้องตรงนี้ก่อนนะ ตากว่าจะทำเสร็จ โอ้ยเข้าได้แล้วแต่มันแคบไปนิดนึงเดี๋ยวทำตัดห้องกันนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะสร้างบันไดก่อนนะ สร้างบันไดเสร็จแล้วว้าวขอ โอ้ยยาย 2 ทุ่มแล้วไปนอนได้แล้ว เองยังไม่ไปอาบน้ำนอนอีกนะ เดี๋ยวจะโดนยายตีตูดเลย จะไปอาบน้ำในนี้ค่ะ อาบข้างนอกหรืออาบข้างในคะก็ต้องอาบข้างในสิจะมาอาบข้างนอกได้ไงล่ะ โอ้นะว่านั่งได้ อาบอ่างแค่นี้นะหนูจะอาบยังไง เดี๋ยวตักขันอาบก่อน
แต่ว่าหนู
เฮ้ย อาบน้ำเสร็จแล้วอุ้ยลืมปิดประตูทำไงดีเนี่ย
เรียกหนูบอกว่าถ้าใครจะเรียกชื่อหนูพยางค์เดียวหนูขออนุญาตเรียกหนูว่าเย็นนะคะอย่าเรียกหนูว่าน้ำหนูไม่หัน
ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้มิ่งอ่ะไอ้มิ่งอ่ะ
ไม่มีใครดูเลย
ไอ้มิ่งเพื่อนกูชื่อมิ่งอ่ะ บังคับพ่อบังคับแม่เรียกให้เรียกว่าพี่เต๋า ชื่อเต๋าจากชื่อเต๋า
อ๋อ
เต๋าตรงไหน
เดี๋ยว ดูทีวีก่อนดีกว่า
เรียกหนูว่าเย็นนะคะ
ไปอาบน้ำดีกว่ากลัวโดนตีตูด ไม่จะตีตูดเลยอ๋อ
ไม่เกี่ยวกับน้ำบ้านแต่ว่าบ้าน
ไม่ครับจะไปอาบน้ำแล้ว
มันเล่นไปตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวก็เข้าอ่างในนี้ซะเลยหรอกค่ะ
ไม่แต่การให้มันคล้องจองไงโยเย็นยงนี้ จะต้องการความคล้องจอง
ปิดประตูดีกว่าโอ้ยปิดไปอาบน้ำอาบน้ำ
คล้องแบบ
อาบน้ำเสร็จแล้วโอ้ยดีนะ ปิดประตูทันไม่เหมือน เมย่าปิดประตูไม่ทัน 1 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย เมย่า ฟ้องตาแน่ว่าเมย่าแอบ ฟ้องยายกระถินแน่ว่าเมย่าแอบดูการ์ตูน ไม่ ไปนอน
อะไร
ไอ้หนึ่ง
ต้นไม้จะลดเลย
นอนไม่หลับอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่ลด
แป๊บนึง
เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะ
โอ้ย
พ่อเก็บอะไร
คุณเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะ
จะใช้ป่ะ
เอ๊ะ
ข้างแค่ข้างนี้พอแล้วเดี๋ยวมันเจ็บหู
นอนเลยนอนเลย
อ่ะแย่เอาเองแย่เบาๆ
โอ้ยนอนยากนอนเย็น
ไม่ต้องเข้าลึกมาก
นอนแล้วดีกว่า โอ้ยไปนอนดีกว่าง่วงนอนจังเลย
อาทิตย์ที่แล้วผมก็ลืมนะ
เรียกเธอเหรอ
เนี่ยมัน ที่ชอบเอาไปไว้ตรงกองเสื้อผ้า
บันไดก็ไม่ติดกับในที่นอน โอ๊ยตัวก็ฉันก็สูงเนี่ยเกือบถึงหลังคาเลย โอ้ฉันจะนอนว่านอนไม่ได้ แค่นี้แหละ บ๊ายบายประตูต่อได้ EP ต่อไปนะ